นี่ครับ เราได้หน่อไม้มาแล้วเราก็ทำการปอกบาดที่นี้ ปอกแล้วเราก็ตัดแล้วมันก็ทุบครับพี่น้อง
แม่ต้มน้ำให้หยังนี่ ฮะแม่ ต้มน้ำเฮ็ดอิหยังนี่
สูตรนี้สูตรทุบครับพี่น้องบ่แม่นสูตรฝาน ถ้าฝานสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องทุบแล้วมันสิเป็นแบบนี้ครับบัดนี้เราก็เอาทำการไปต้มครับ สูตรนี้ต้มครับ ตั้งไฟครับพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดครับประมาณ20นาทีครับ20นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ครับพี่น้องเฮามาชิมเบิ่งพี่น้อง ถ้ามันขมก็ โอ้ยพอดีครับพี่น้อง ไปเฮา ไปทำการต่อย่านางนี่ใส่กับอันนั้น เอาอัน ข้าวใส่นำเด้อครับข้าวที่แช่ไว้ใส่นำแล้วก็ โขลกให้ละเอียดครับ ใส่ลงไปครับ โขลกให้ละเอียด ก็บ่ถึงกับละเอียดมากครับ เอาส่ำเราคั้นเอาน้ำเขาได้นะครับพี่น้อง ส่ำคั้นเอาน้ำน้ำดำปื้อๆเขียวๆไปพู้นล่ะ แล้วแต่ผู้ใดมัก ถ้ามักเข้มข้นก็ใส่หลายๆครับพี่น้อง แหลกประมาณนี้ครับ เทน้ำลงไปใส่ในครกครับครกที่เราตำเมื่อกี้ ที่เราโขลกเมื่อกี้นี้ คั้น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 ล้างมือซะก่อนเด้อครับพี่น้อง บ่ล้างสิเค็มเด้ เทลงไปพี่น้องเทลงไปครับ เทลงในหม้ออัน หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะครับพี่น้อง บีบเอาน้ำออกให้เบิดครับ พู้นครับน้ำส่ำปื้อๆครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป เตรียมพริกมาครับมักเผ็ดใส่เผ็ดใส่หลายมักน้อยใส่ มักบ่เผ็ดใส่น้อยครับ ตำโปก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 พี่น้อง พอประมาณครับ ใส่ลงไป ว้าว บักอึหั่นแล้วครับ ถ้ามี ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ บักบวบครับ บักบวบอ่อน ถ้ามีก็ใส่ครับ บ่มีเราก็ใส่อย่างอื่นไป แบบบ้านๆครับพี่น้อง เกลือใส่ลงไปครับพี่น้อง เกลือ ใส่ตามความต้องการของเรา ใส่หลายบ่ได้มันสิเค็มเด้พี่น้อง อันอิหยังล่ะนี่ ของแซ่บแซ่บพี่น้อง ของแซ่บ
Wow.
บ่บอกชื่อมันดอก อันนี้น้ำปลาครับ ใส่ลงไป เพิ่นว่าปลาแดก เพิ่นใส่ปลาแดกขวดพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมัก ผู้ใดมีปลาแดกโตก็ใส่ปลาแดกโต ผู้ใดมีปลาแดกขวดก็ใส่ปลาแดกขวดครับ ใส่พอประมาณครับ แล้วแต่ผู้มัก มักเหม็นหลายก็ใส่หลาย มักเหม็นน้อยก็ใส่น้อยครับ คือผมคนจนเกือกดินนี่บ่กินปลาแดกพี่น้อง ใส่ได้ส่ำนี้ ว้าว สุดยอดพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป เตรียมไฟให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวนี้คือใส่เตาถ่านครับ บ่มีเตาแก๊ส มีอยู่เตาแก๊ส บ่มีเงินเติมแก๊ส <laughs> นี่ครับ ค้างไฟให้เดือดครับ อีกประมาณ 15 นาทีมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
กะว่ามัน
เริ่มอุ่นๆนะครับ เราก็ต้องทำการคนจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าเพื่อบ่ให้มันติดก้นหม้อ ไอ้ข้าวเหนียวเราที่เราตำ อันนี้มันสิเป็นเหนียวๆติดก้นหม้อครับ เราต้องคน ทำการคนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็คนไปเรื่อยจนกว่ามันสิสุกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป เห็นบ่ คนแล้วเป็นแบบนี้ โอ้ พี่น้อง น้ำลายเหยโยดๆ ปานหมาบอกพุ้นเด้นี่ เหลือใส่ไอ้ผักอีตู่ ผู้ใดมักใส่ผักอีตู่ก็ใส่ผักอีตู่ ผู้ใดมักใส่ไอ้ผักกะแยงก็ใส่ผักกะแยงครับพี่น้อง ผู้ใดมักใส่ผักขาก็ไปเก็บผักขามาใส่ แต่ว่าคนจนบ่กินผักขาพี่น้อง กินแล้วหงายหลังทวน ใส่ผักอีตู่เข้าไปครับพี่น้อง ให้หอมๆ คนบาดนี้ ผักอีตู่ลาวใส่ไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้คือผักอีตู่ไทยครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ผักอีตู่ไทย เพิ่มรสชาติ คนลงไปครับ ตักใส่จานครับพี่น้อง น่ะ โอ้ บอกมา โอ้ย กินสุดยอด สุดยอด ว้าย สิโซยเด้อบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า แซ่บคักเลยพี่น้อง ซีมเบิ่งละ โอ้ ครับ ว้าว
เฮียกูว่าเฮีย เฮียกู
โอ้ย สุดยอด บ่หยังดอกครับพี่น้อง มันฮ้อน <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ช่องคนจนเกือกดินนะครับเด้อ มีอิหยังที่ เดี๋ยวสิ พามาเฮ็ด ของแซ่บๆกิน อาหารอร่อยอยู่ที่คนกินครับ สวัสดีครับ